อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการมาเล่นของเล่นกันโอ้โห วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ก่อนเลย เป็นเจ้า dinosaur สายพันธุ์ triceratops นั่นเองโอ้ดูสิครับมันมีเพื่อนๆอีกหลายตัวและมันก็มีอีกหลากหลายสี แต่วันนี้เราจะมาเปิดเจ้าตัวสีนี้มันคือตัวสีเขียวนั่นเองครับ ดูมันวิ่งครับ ว้าวดูสิครับ ไฟที่ตามันเป็นสีรุ้งสว่างเจ็ดสีครับ โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ เป็น dinosaur กินพืช ตัวนี้ก็คือเจ้า dinosaur กินพืช brachiosaurus ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur กินเนื้อชนถอยไปวิ่งทางนั้นเลย นี่เจ้า dinosaur triceratops มีเพื่อนแล้วเป็นเจ้า triceratops เหมือนกัน แต่มันเป็นหุ่นยนต์ เหมือนพวกเรนเจอร์เลยนะครับ เป็นไงล่ะ สวยเลยทีเดียว มาดูตัวนี้ต่อครับ เป็นเจ้า dinosaur มีปีกมังกรก็ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็คือปูเสฉวนชนถอยไปเลยวิ่งไป ตัวนี้ก็เป็นหอยทาก โทโบอ่ะ เคยดูกันไหมนะครับในเรื่องการ์ตูนโทโบครับ วิ่งแข่งกับรถนะครับ ตัวนี้ elephant ช้าง โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย